โอ้ยต้มปลา
ไอ้หัวเลยบาด
พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยบ่
กอดไว้ไว้อย่ามันเปื่อย
ต้มปลากระพงนมนัดพี่น้อง สุดแซ่บสุดนัวโอ้โห เปรี้ยวสุดยอดเลย สุดยอดเลยโอเคครับผมปรุงเลยบัดนี้ ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลยแซ่บๆไปครับบัดนี้ ครับผมเมนูต่อไป หนุ่มนัด ที่ต้มปลากระพงมาสั่น แต่ผมก็เห็นต้มปลากระพงจะเคือเขาก็เห็นแต่ปลากระพงนึ่งน้ำปลา ปลากระพงราดพริกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าหนุ่มนัดไปต้มนะครับต้มปลากระพงมาสั่น ตัวใหญ่เลยนะครับ
อืม
ปลากระพงนะครับ ปลากระพงต้มต้มส้มมันบ่ ต้มส้มใส่กันว่าครับ อ่ะพี่น้องครับ แกะเสือใส่เลยพี่น้องใส่แดดๆนี่นะพี่น้อง ยอดครับผม ครับผมสูตรต้มปลากระพง หนุ่มนัดบาทนี่ฮะเป็นสูตรใหม่ผมก็ไม่เคยเห็นนะคือส่วนมากปลากระพงไม่ได้ทอดน้ำปลา นึ่งมะนาวอะไรประมาณนี้แต่ว่าสูตรใหม่ของหนุ่มนัดเพิ่นใส่แบบ สูตรต้มใส่หม้อ ใส่ใบมะขาม ใส่เปรี้ยวๆจักหน่อยสดร้อนๆโอ้โห เข้ากันซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวผมเติมทานให้จักหน่อยแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเติมทานให้สร้างไก่หนุ่มนัดจักแป๊บหนึ่งก่อน ต้มปลากระพงบาดพี่น้องเอ้ย โอเคครับ เติมหัวติงไข่ลงไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง อุ้ยสุดยอดแล้วบัดนี้ ต้มปลากระพงนะครับสูตรนุ่มนันเฮาบัดนี้ผ้าเขาผ้าแรงนะครับ สั่งเบาไก่กับกินเขาสักกันจังเมื่อจักหน่อยนะครับอืม กินเขาเจ็บไปอืมนะครับพี่น้อง โอ้ยคักเลยบัดพี่น้องโอ้ยตาแสบคักไปตามไปเบิ่งก่อน ปลากระพง ก็เห็นตั้งแต่ปลากระพงหนึ่งบักนาวแต่ว่านุ่มนัดปกติต้มส้มแบบแซ่บ ต้มเปรี้ยวๆก็ว่ากันไป อือ
รับ
เขากระดูกแข็งปานนั้นบ่ท่าน ปลาที่โต
แข็งเลยครับ ปลาตัวใหญ่เนาะเป็นปลาตัวหน่อย
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวแม่นยกตัวปลาตัวใหญ่อ่ะเบิ่งสูตรนุ่มนัดครับพี่น้องต้มส้มปลากระพงมานี่ ต้มส้ม ใส่ใบมะขามอ่อนๆปลากระพงนุ่มนัดเอาลงเลยบ่น้ำเดือดสักก่อนบ่
เดี๋ยว รอน้ำ
ให้น้ำเดือดสักก่อนพี่น้องอื้อหือสุดยอดได้บาท พี่น้องอื้อหื
ส่วนน้ำมันห่อนแน่ต้มเอียนวะ
อนมดันที่ต้มปลากระพงบาดนี้อืมใส่ใบมะขามอ่อน
โตเอียนซ้ำนี่แหละพี่ไก่ ไปออกมาซ้ำนี่
อุ้ยพี่น้อง
เอาบังลั่นเพิ่น
ปลาทิโทปลาทิโท ต้มปลากระพงใส่ใบมะขามอ่อนอื
สูตรได้นี่พ่อประเทศ
มใส่ใบหม่อนพร้อมพี่น้อง สูตรแซ่บสูตรนัว
สุรินทร์สุรินทร์เซฟเซฟสุรินทร์
สูตรสุรินทร์ จากเซฟสุรินทร์
ดีนะว่าใส่น้ำบักพร้าวเอ้ยใส่กะทิเออ
ใส่กะทิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหน่อยมันลอยมันเดือดก่อนจะไปใส่
เออ <laughs> โอเคครับผมขอจวดๆด้วยกันอีกสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวตั้งซื้อร้านให้อยู่ดอก
ครับต้มปลากระพง ใส่ไปครับอ่อนต้มเปรี้ยวๆจังไรครับพี่น้องสูตรเพื่อแต่ว่าพอดีทุบอันบักพริกใส่เด้
เออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุบพริกแดง นะครับ
ไม่ใช่ตั้งซื้อร้านเขาเนี่ย สุรินทร์ซีฟู้ด
สุรินทร์ที่ปวดน้อง <laughs> หนุ่มนัดสุรินทร์ที่ปวด โอเคครับผมก็จะจวดน้ำกันครับน้อง
ทุกใจอยู่เนี่ยพี่หาบ่เห็นบ่ก่อน
รอบแป๊บหนึ่งครับผม
พ่นพ่นทางเตียน
ครับเนาะ โอ้ยต้มปลา
ไอ้หัวเลยบาดนี่
แม่นี่มานั่งเล่นกับลูกเนี่ยหายใจสะดวกไหม
เห็นไหมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเล่นบ่
อ่อนไฟไว้ยานมันเปื่อย
ต้มปลากระพงนมนัดพี่น้อง สุดแสบสุดนัว โอ้โห เปรี้ยวสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยโอเคครับผม
ย่างซีนหลอดเด้อ
ปรุงเลยบัดนี้ ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลยแซ่บๆไปครับบัดนี้
โทรศัพท์ถึงมาแล้วผม ย่างซีนหลอดเด้อเจ้าถ้าเป็นแผลน้ำพรลวกหรือว่าผ้าล้นลมล้นยังนี่เขาเจ้าอยู่มาท่า
โอ้พี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้อง
มันจะหายเร็ว
ต้มปลากระพงนมนัดพี่น้องแซ่บๆสดร้อนๆ
แม่คอยนี่ถามโหลดสุดยอดยา
กับจานไก่วิชาเพื่อน บ่าวไก่มือกีตาร์นะ
แต่ว่า
โบราณ
ครับโอเคน้ำ
ว่าเลยแข้ง
แม่คอยจะพก
กันเลยพี่น้อง
เท้าอ่ะ
ไว้ตลอด
โอเคครับหาถั่วมาตักแซ่บๆโอเค
โดนไปสองแผล ขางเดียวอีกต่างหาก
เดี๋ยวน้ำมันมันท่า
ครับ